พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี ที่ปราสาทเมืองสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี นักโบราณคดีได้ขุดแต่งปราสาทพบรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรรูปยืนหนึ่งเศียรแปดกร ประติมากรรมรูปนี้เป็นรูปที่สำคัญของลัทธิโลเกศวรที่แตกจากวัชรยาน เป็นคติที่นับถือในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด รูปนี้แสดงอยู่ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ลักษณะของพระโพธิสัตว์เป็นรูปยืนมีเศียรหนึ่งเศียร มีภาพสลัก ของทยานิพุทธพระอมิตภะ ที่ด้านหน้าของชฎามงกุฎ ทรงกระบอก รัดด้วยประคำ ซึ่งพระพักตร์ ของพระองค์ท่านนั้นนักวิชาการได้กล่าวว่าเหมือนกับรูปของพระพักตร์ของ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งท่านจะแย้มพระสรวลเล็กน้อย และที่พระนราชนั้นยังสลักไปด้วยตาที่สามเอาไว้ ส่วนที่พระวรกาย ประดับไปด้วยพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมาก ในท่าทยานิพุทธา โดยมีความเชื่อว่าเป็นภาคของพระอมิตภะ การที่มีจำนวนมากนี้ คือเท่ากับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ที่กลางพระอุระ และพระโสนีบั้นพระองค์นั้น ประดับด้วยรูปนางปรัชญาปารมิตา หรืออาจจะหมายถึง พระวัชรสัตว์ โดยตามคัมภีร์ท่านจะออกมาจากรูขุมขน ของพระอวโลกิเตศวร ส่วนที่นิ้วพระบาทนั้นยังสวมพระธรรมรงค์เป็นรูปพระพุทธองค์ ภาพรวม ขององค์พระโพธิสัตว์รูปนี้เป็นศิลปะแบบบายน ซึ่งยังมีสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนก็คือทรงผ้าโจงกระเบนสั้น ทิ้งชายผ้าหางปลาด้านหน้า ที่เข็มขัดปั้นเหน่งนั้น มีลวดลายดอกไม้ประดับ และลายอุบะที่ใต้เข็มขัด คือลักษณะของศิลปะบายน ในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด ตรงกับสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั่นเอง สำหรับพระกรที่หักหายไป จะมีสิ่งของที่พระองค์ทรงถือ เรียงได้ดังนี้ครับ พระกรขวาจากล่างขึ้นบนนั้น ทรงถือ พระนางสทักสรีมหา วิทยา คัมภีร์ ขอช้าง และวัชระ ส่วนพระกรซ้าย จากบนลงล่าง ทรงถือ จักร สายประคำ หม้อน้ำอมฤต และพระขัน โดยลำดับ ซึ่งทั้งหมดที่พระองค์ทรงถือนี้ แสดงถึงความเป็นเลิศทั้งด้านจิตใจ และ พลังอำนาจ